สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutozoomerX ช่องที่นำเสนอรถยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวเจาะลึกสมรรถนะและฟีเจอร์ครบครันก่อนใครอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แชร์และคอมเมนต์เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ วันนี้เรามาแนะนำ Kia EV เก้า GT-Line รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด รถยนต์ไฟฟ้า SUV รุ่นใหม่ ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และการออกแบบที่หรูหราสปอร์ตพร้อม ตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและความสะดวกสบาย พร้อมกันไป Hyundai EV เก้า GT-Line โดดเด่น ด้วยสีตัวถังแดงสด และหลังคา Gloss Black ซึ่งสร้างความโดดเด่นและสวยงามอย่างลงตัวในทุกมุมมองเส้นสายที่ มอชัดและดีไซน์ที่ล้ำสมัยช่วยให้ อี วี เก้า ดูมีพลัง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในโชว์รูมหรูทุกแห่ง ด้านหน้าของ อี วี เก้า GT-Line มีการออกแบบกระจังหน้าแบบเหล็กสไตล์ GT-Line ที่โดดเด่น เสริมความแข็งแรง และความหรูหราป้ายทะเบียน แอน เจ็ด ติดตั้งอย่างชัดเจนเพื่อสื่อถึงรุ่นของรถ และเพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพรวมของตัวรถไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวให้ความสว่างสูง และเพิ่มความทันสมัยให้กับดีไซน์ โดยรวมการออกแบบด้านหน้าเน้นความสปอร์ตและความหรูหรา พร้อมความสะดวกสบายในการขับขี่ เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ล้ำสมัยเบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงปรับได้หลายระดับเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกคนพื้นที่วางขากว้าง และระบบปรับอากาศอัจฉริยะทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเย็นสบายหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย และสะดวกสบายระบบเสียงรอบทิศทาง ช่วยเพิ่มประสบการณ์การเดินทางให้สมบูรณ์แบบ ในด้านสมรรถนะ Kia EV เก้า GT-Line สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้กำลังสูงสุด และแรงบิดที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่ ทั้งในเมือง และทางไกลระบบเบรก Regenerative ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานและชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการเบรกระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงแม้ในเส้นทางขรุขระเสถียรภาพ ในการเลี้ยวและการควบคุมรถอยู่ในระดับสูงทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย อี วี เก้า GT-Line ครบครัน ด้วยระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย และมั่นใจฟีเจอร์เหล่านี้ทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์อัจฉริยะที่คอยประมวลผลสภาพถนน และการเคลื่อนไหวของรถรอบข้าง เพื่อช่วยผู้ขับขี่ ในทุกสถานการณ์ สำหรับผู้ที่เดินทางไกล อี วี เก้า GT-Line รองรับระบบชาร์จ เร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีด้วยระบบชาร์จ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ทำให้การเดินทางต่อเนื่องเป็นไปอย่างสะดวก และมั่นใจแบตเตอรี่ความจุสูง และระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยเพิ่มระยะทางและยืดอายุการใช้งาน ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหรา และทันสมัย ด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูงผสมผสานวัสดุรีไซเคิลเพื่อความยั่งยืน การจัดวางอุปกรณ์และปุ่มควบคุมออกแบบมาอย่างลงตัวให้ผู้ขับขี่เข้าถึงง่ายระบบควบคุม ด้วยเสียงช่วยให้สามารถสั่งการระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกฟังก์ชัน การเชื่อมต่ออัจฉริยะ และหน้าจอดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับขี่ติดตามข้อมูลรถได้อย่างแม่นยำ การออกแบบภายนอกของ อี วี เก้า GT-Line มีเส้นสายลื่นไหล และสัดส่วน สมดุล การจัดวางไฟหน้าและไฟท้ายเลดทำให้รถยนต์โดดเด่น ทั้งกลางวันและกลางคืนกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และกระจกมองหลังดิจิทัล ช่วยเพิ่มมุมมอง และความปลอดภัย